สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ด ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน มาดูฟุตบอลวันนี้กันครับ วันนี้วันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียได้เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจ มาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันอยู่ ห้า คู่ครับวันนี้เป็นคิวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมด เริ่มที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้ ทีมจ่าฝูงเวลานี้ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสามทุ่มตรง มาถึงคู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมอันดับเจ็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ ทีมอันดับสิบเอ็ด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสามทุ่มตรง มาถึงคู่ที่สาม เป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตัน ทีมอันดับสิบสี่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ทีมอันดับแปด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงครับ มาถึงคู่ที่สี่ครับ เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธ ทีมอันดับสิบสาม เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ทีมอันดับสิบสอง คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงเช่นกัน มาถึงคู่ปิดท้ายครับ คู่ที่ห้า เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูล ทีมอันดับห้า เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ทีมอันดับเก้า คู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่ง เพื่อนๆท่านไหนครับ ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ ก็ทำได้เลยนะครับผม มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลานี้ครับ เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียม รับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด คู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงเรทราคาคู่นี้ครับ ให้เจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูกครึ่ง มาดูผลงานของแมนซิตี้กันครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีอยู่ เจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ นำทีมรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ หนึ่ง คะแนน และลงเตะน้อยกว่า หนึ่ง นัด ผลงานการเล่นในบ้านของแมนซิตี้นะครับ สิบเจ็ด นัดในลีก ชนะมาได้ สิบห้า นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ยิงได้ ห้าสิบเจ็ด ประตู เสีย สิบหก ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนของลีดยูไนเต็ดกันบ้างครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเจ็ด มีอยู่ สามสิบ คะแนน ยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่เวลานี้ครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ชนะ สอง เสมอ สาม และแพ้ไปถึง สิบสอง ยิงได้ ยี่สิบ ประตู และเสียถึง สามสิบหก ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการแข่งขันที่เจอกันเอง head to head กันครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นแมนซิตี้ชนะได้ ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปถึง สาม นัด ผลงานการเล่นนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นฤดูกาล ลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านครับ และแพ้กับแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแมนซิตี้กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด แมนซิตี้ก็ชนะได้ เก้า นัด เสมอ หนึ่ง นัด และยังไม่แพ้ใครเลยครับ ผลงานนัดล่าสุดที่แมนซิตี้ลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแมนซิตี้เปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์และผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านแมนซิตี้ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับ ยังไม่มีแพ้และเสมอให้กับใครเลยครับชนะรวดมาทั้ง ห้า นัดเลย ดูผลงานของลีดยูไนเต็ดกันครับ สิบ นัดหลังสุดลีดยูไนเต็ดก็ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปถึง หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลีดลงเล่นครับก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดยูไนเต็ดออกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธ เอฟ ซี และแพ้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลีดทุกรายการครับก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับยังไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึง สี่ นัด และเสมอมาได้แค่นัดเดียว แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ราคานี้แมนซิตี้กินราคานี้มา สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม มาดูลีดยูไนเต็ดครับราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ราคานี้ลีดยูไนเต็ดมีราคานี้แค่เกมเดียวครับและเกมนั้นลีดยูไนเต็ดก็เสียราคานี้มาด้วย สูงต่ำ สาม ลูกครึ่ง ราคานี้แมนซิตี้โอเวอร์มา สี่ เกมครับและอันเดอร์มา หนึ่ง เกม มาดูลีดยูไนเต็ดกันครับ สูงต่ำ สาม ลูกครึ่งลีดยูไนเต็ดก็โอเวอร์มา สอง เกมครับและอันเดอร์ไป สาม เกม มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มที่เจ้าบ้านแมนซิตี้ เกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมนี้แมนซิตี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ แต่นัดนี้แมนซิตี้น่าจะมีการ rotation นักเตะบ้างพอสมควร เพราะยังมีเกมหนักรออยู่ในกลางสัปดาห์ครับ ในการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนซิตี้ต้องออกไปเยือนทีมอย่างเรอัลมาดริดครับในอีก สาม วันข้างหน้าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้อาริซงเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนมีนาธานอาเก้ รูเบนดีอาร์ต อีกคนหนึ่งเป็นคายวอลเกอร์ คู่มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นจอห์นสโตนจับคู่กับโรดิโกเฮอร์นันเดส มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเป็นแจ็คกีลิต มิดฟิลด์ฝั่งขวาเป็นริยาดมาเรส มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนวันนี้ใช้อีกายกุนโดกันจับคู่กับจูเลียนอัลวาเรส ศูนย์หน้าตัวเป้ายังเป็นคงเดิมครับ อาร์ลิงฮาแลนด์ ศูนย์หน้าดาวซัลโวของทีม มาดูทีมเยือนลีดยูไนเต็ดกันครับ เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เกมนี้ลีดมีผู้เล่นบาดเจ็บสองราย ก็เป็นผู้เล่นอย่างสจวตดัตลาสกับหลุยส์สนิสเตอร่า สองคนนี้ยังไม่หายบาดเจ็บครับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอิลสันเมริเย่ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้เป็นแม็กซิมิเลียนเวอร์เบอร์จับคู่กับโรบินคอตแบ็คขวาเป็นลุคไอลิง แบ็คซ้ายเป็นเฮกเตอร์จูเนียร์ มิดฟิลด์ตรงกลางสนามก็ยังอยู่กันครบครับ มิดฟิลด์ตัวรับสองคนใช้เวสตันแมคเคนนี่จับคู่กับมาร์คโลคา มิดฟิลด์ตัวริมเส้นทั้งสองคนเป็นซัมเมอร์วิลอีกคนหนึ่งใช้แจ็คแฮร์ริสัน ศูนย์หน้าคู่วันนี้ใช้แพทริกแบมฟอร์ดจับคู่กับวินฟรีดกอนโต เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับแมนซิตี้เป็นทีมที่เล่นในบ้านทำผลงานได้ดีเป็นอันดับหนึ่งในลีกเลยครับลงเล่นมา สิบเจ็ด นัด ชนะได้ถึง สิบห้า นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวทำได้ถึง สี่สิบหก คะแนน อัตรา win rate สูงมากครับ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาเจอทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีเลยครับ สิบเจ็ด นัด ชนะได้แค่ สอง นัด และแพ้ไปถึง สิบสอง นัด ทำได้แค่ เก้า แต้มนะครับในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือน ผลงานที่เจอกันเอง head to head เป็นแมนซิตี้ที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับ สาม นัดหลังสุดแมนซิตี้ก็ชนะลีดยูไนเต็ดมารวดทั้ง สาม นัดเลยครับ และผลงานการเล่นของแมนซิตี้ในบ้านก็สุดยอดมากครับ ห้า นัดหลังสุดก็ชนะรวดมาทั้ง ห้า นัด มาเจอทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดในการเล่นเป็นทีมเยือนก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ แพ้ไปถึง สี่ นัด และชนะมาได้แค่นัดเดียวครับ เรทราคาคู่นี้ครับเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้ต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูกครึ่ง เกมนี้โค้ชเฮียมองว่าแมนซิตี้ได้เปรียบลีดยูไนเต็ดทุกด้านเลยครับ แล้วก็จะชนะลีดยูไนเต็ดไปได้อย่างสบายครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนซิตี้ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปเลยครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซคู่นี้คิกออฟเวลา สามทุ่มตรง เรทราคาคู่นี้ครับเป็นเจ้าบ้านสเปอร์ต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง ดูผลงานของสเปอร์กันครับ ตอนนี้อยู่อันดับ เจ็ด มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะมา สิบเอ็ด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป ห้า นัด ยิงได้ สามสิบห้า ประตู เสีย ยี่สิบสอง ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนพาเลซครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ไป เก้า ยิงได้ สิบเจ็ด ประตู เสีย ยี่สิบสาม ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา head to head ครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นสเปอร์ชนะมาได้ หก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นฤดูกาล คริสตัลพาเลซเล่นในบ้าน และแพ้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสเปอร์กันครับ สิบ นัดหลังสุด สเปอร์ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่สเปอร์ลงเล่นครับ ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ สเปอร์ออกไปเยือนทีมอย่างลิเวอร์พูลครับ และแพ้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม แต่ผลงานการเล่นของสเปอร์ทุกรายการ ห้า นัดหลังสุดนะครับ สเปอร์ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไปถึง สาม นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของพาเลซกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด พาเลซก็ชนะไปได้ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่พาเลซลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คริสตัลพาเลซเล่นในบ้านครับ และชนะทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม แต่ผลงานการเล่นของพาเลซ ห้า นัดหลังสุดทำผลงานได้ดีมากเลยครับ ชนะไปได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้สเปอร์กินราคานี้มาสองเกม และเสียราคานี้ไปสามเกม มาดูทางฝั่งพาเลซครับ ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้พาเลซก็กินราคานี้มาสองเกม และเสียราคานี้ไปสามเกม สูงต่ำสองลูกครึ่ง สเปอร์โอเวอร์มาหนึ่งเกมครับ และ under ไปสี่เกม สูงต่ำพาเลซสองลูกครึ่ง พาเลซก็โอเวอร์ไปสองเกมครับ และ under ไปสามเกม มาดูความพร้อมของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านสเปอร์ เกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมนี้สเปอร์มีปัญหาพอสมควรครับ เพราะมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงหกราย ผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับ ก็ยังมีผู้รักษาประตูอย่างคูโกโยริส กองกลางอย่างโรดิโกเบนตันกู ไลอันเชสเซยง สามคนนี้ยังไม่หายเจ็บครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้เปลี่ยนมาใช้เฟเซอร์ฟอสเตอร์ กองหลังสามคนวันนี้มีเบนเดวิด อีริกไดเออร์ อีกคนหนึ่งเป็นคริสเตียนโรเมโร มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นปีแอร์ฮอยเบิร์กจับคู่กับโอลิเวอร์สกิป วิงแบ็กฝั่งซ้ายวันนี้ใช้ปีวานเปริสิต วิงแบ็กฝั่งขวา เป็นเปโดพอโล มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนเป็นริชาริสันจับคู่กับซนฮึงมิน ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นเฮริเคน มาดูฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันครับ เกมนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้พาเลซมีผู้เล่นบาดเจ็บสามราย ผู้เล่นตัวหลักอย่างวินฟรีดซาฮากับนาธานเฟอร์กูสัน สองคนนี้ยังไม่หายบาดเจ็บกลับมาลงเล่นในเกมนี้ได้ครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้แซมจอห์นสโตน คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้เป็นโจอาคิมแอนเดอร์สันจับคู่กับมาร์คเกฮี แบ็คขวาเกมนี้ใช้โจเอลวอร์ด แบ็คซ้ายเป็นไทลิกมิเชล มิดฟิลด์ตรงกลางสามคนมีแจ็คดูกูเล่ ลงเล่นร่วมกับอิเบอริซี่อีซี่ อีกคนหนึ่งเป็นเจฟฟรีย์ชลูป สามประสานในแดนหน้าวันนี้มีไมเคิลโอลิเซ่ วินฟรีดซาฮา แต่คนนี้ยังต้องรอทดสอบความฟิตครับ ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นออกชอนเอดูอา เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ ตอนนี้สเปอร์หล่นมาอยู่อันดับเจ็ดแล้ว ต้องการสามคะแนนครับ เพื่อกลับไปลุ้นตำแหน่ง top four ในฤดูกาลนี้ และผลงานการเล่นในบ้านของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่ครับ สิบเจ็ด นัด ชนะไปถึง สิบเอ็ด นัด และแพ้ไปเพียงแค่ ห้า นัด สถิติที่เจอกันเองกับคริสตัลพาเลซ สเปอร์ก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน สี่ นัดหลังสุดที่สเปอร์เล่นในบ้านที่เจอกับพาเลซ ก็ชนะพาเลซมาได้ทั้ง สี่ นัดเลยครับ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่สเปอร์ต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง เกมนี้โค้ชเฮียมองว่าสเปอร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดี และมีเกมรุกที่มีความอันตรายมาก ยิงประตูได้เยอะเกือบทุกนัดครับ แต่ปัญหาของสเปอร์คือเกมรับที่ค่อนข้างเสียประตูง่ายไปหน่อย แต่ไงเกมนี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าสเปอร์ชนะได้สบายครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อสเปอร์ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่สเปอร์จะเปิดบ้าน และชนะทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับ เป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตัน เปิดสนามโมลินิวกาว รับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสามทุ่มตรง เรทราคาเปิดมาที่ครับ ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเป็นต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านวูฟแฮมตัน ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสี่ มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะมาได้ แปด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป เจ็ด นัด ยิงได้ สิบเจ็ด ประตู เสีย สิบเก้า ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนวิลล่าครับ ตอนนี้อยู่อันดับ เจ็ด มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ชนะมาได้ หก นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป เจ็ด นัด ยิงได้ สิบเจ็ด ประตู เสีย ยี่สิบสาม ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการเจอกันเองครับ Head to Head สิบ นัดหลังสุด เป็นวูฟแฮมตันชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นฤดูกาล แอสตันวิลล่าเล่นในบ้าน และเสมอวูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของวูฟแฮมตันกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด วูฟแฮมตันก็ชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่วูฟลงเล่นครับ ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก วูฟแฮมตันออกไปเยือนทีมอย่างไบรตัน และแพ้กับไบรตันมาด้วยสกอร์ หก ประตูต่อศูนย์ แต่ผลงาน สาม นัดหลังสุดในบ้านวูฟแฮมตันก็ทำผลงานได้ดีมากครับ ยังไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะรวดมาทั้งสามนัดเลย มาดูผลการแข่งขันของแอสตันวิลล่ากันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด วิลล่าก็ชนะมาได้ เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่วิลล่าลงเล่นครับ ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก วิลล่าออกไปเยือนแมนยูครับ และแพ้กับแมนยูไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ผลงานก่อนหน้านี้ ห้า นัดนะครับ วิลล่าก็ทำผลงานได้ดีมากเลยครับ ชนะมาได้ถึง สี่ นัด และเสมอมาได้อีก หนึ่ง นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาเสมอ ราคานี้วูฟแฮมตันกินราคานี้มา สาม เกม เจ้าไป หนึ่ง เกม และเสียราคานี้มา หนึ่ง เกม มาดูวิลล่าครับ ราคาเสมอ ราคานี้วิลล่ากินราคานี้มา หนึ่ง เกม เจ้าไป สอง เกม และเสียราคานี้ไป สอง เกม สูงต่ำ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง วูฟแฮมตันโอเวอร์มา หนึ่ง เกมครับ และ under ไป สี่ เกม สูงต่ำ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง แอสตันวิลล่าโอเวอร์มา สอง เกมครับ และ under ไป สาม เกม มาดูความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้ครับ เริ่มที่เจ้าบ้านวูฟแฮมตัน เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เกมนี้วูฟแฮมตันมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง สี่ ราย แต่ทั้ง สี่ รายก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมในเวลานี้ครับ ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโจเซ่ซา คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้แม็กคิวแมนจับคู่กับนาธานคอลลิน แบ็กซ้ายเป็นฮูโก้เบอร์โน แบ็กขวาเป็นเนลสันซีเมโด มิดฟิลด์ตรงกลางสองคนเป็นมาริโอเลอมิน่าจับคู่กับรูเบนเดวิส แล้วให้แมทธิวหลุยนูเนสทำเกมอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนทางด้านขวาเป็นหน้าที่ของอาดามาตาโอเล่ ส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้แมทธิฮูดคันฮาจับคู่กับลีซานฮวาง มาดูทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับ เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้แอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ ห้า ราย ผู้เล่นตัวหลักอย่างฟิลิเป้ คูตินโญ่ ลีออนเบลลี่ บูบาค่าคามาร่า สามคนนี้ยังไม่หายเจ็บครับ ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาเมียน มาร์ติเนส คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้ไทโรนมิงจับคู่กับแอชลีย์คอนซา แบ็คขวาเป็นแอชลีย์ยัง แบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์โมเรโน มิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้ใช้เลอันเดอร์ เดนกองเกอร์ จับคู่กับดักกราฟเดอเปาลู สามประสานในแนวรุกวันนี้มี จอห์นแม็กกิน แจคอบแรมซี่ มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้เอเมริโน บูเอนเดีย ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นออลลี่วัตกิน เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ วูฟแฮมตันมีอยู่ถึง สามสิบเจ็ด คะแนน ก็ไม่น่าจะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วนะครับ มาเจอกับแอสตันวิลล่าที่มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ก็ยังหวังลึกๆในการลุ้นพื้นที่ยุโรป ตีตีที่ทั้งคู่มาเจอกันครับ ก็เป็นทางวูฟที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย สามนัดหลังสุดวูฟเจอกับวิลล่ายังไม่แพ้วิลล่าเลยครับ และผลงานการเล่นในบ้านของวูฟก็ทำผลงานได้ดีครับ สามนัดหลังสุดก็ชนะรวดทั้งสามนัดเลย ชนะพาเลซมา สองศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สองศูนย์ และชนะเชลซีมาอีก หนึ่งศูนย์ ทั้งสามนัดนี้ก็เก็บคลีนชีทได้ทั้งสามนัดเลยครับมาเจอกับวิลล่าครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีครับ ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดเรทราคาคู่นี้ครับ ให้ทีมเยือนแอสตันวิลล่าเป็นต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นฟุตบอลออกได้ สาม หน้าครับ แต่วูฟแฮมตันได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับ และเป็นทีมที่ทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างดี คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองวูฟแฮมตันครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่วูฟแฮมตันจะเปิดบ้าน และชนะทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับ เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสามทุ่มตรง เรทราคาคู่นี้ครับ ให้ทีมเยือนเชลซีต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่ง มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านบอร์นมัธ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสาม มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด ยิงได้ สิบเก้า ประตู เสีย ยี่สิบสี่ ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนเชลซีครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนเช่นกันครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบหก นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ไป แปด ยิงได้ สิบสี่ ประตู เสีย ยี่สิบสอง ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลงานการพบกันเอง head to head ครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นบอร์นมัธชนะมาได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อต้นฤดูกาล เชลซีเล่นในบ้านครับ และชนะทีมเยือนอย่างบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบอร์นมัธกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด บอร์นมัธก็ชนะมาได้ หก นัด และยังไม่เสมอใคร แพ้ไปอีก สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่บอร์นมัธลงเล่นครับ ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก บอร์นมัธเล่นในบ้านและชนะทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง และผลงาน ห้า นัดหลังสุดของบอร์นมัธก็ทำผลงานได้ดีมากเลยครับ ชนะมาได้ถึง สี่ นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว นัดที่แพ้ครับบอร์นมัธก็เล่นในบ้านครับและแพ้กับทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเชลซีกันบ้างครับสิบนัดหลังสุดเชลซีชนะมาได้หนึ่งนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปถึงเจ็ดนัดผลงานนัดล่าสุดที่เชลซีลงเล่นครับก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเชลซีออกไปเยือนอาร์เซนอลและแพ้กับอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและผลงานช่วงหลังของเชลซีก็ทำผลงานได้แย่มากๆเลยครับหกนัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการเชลซีก็แพ้รวดทั้งหกนัดเลย แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูกราคานี้บอร์นมัธกินราคานี้มาสองเกมและเสียราคานี้ไปสามเกมมาดูเชลซีครับราคาครึ่งควบลูกเชลซีก็กินราคานี้มาสามเกมและเสียราคานี้ไปสองเกมสูงต่ำสองลูกครึ่งบอร์นมัธโอเวอร์มาสามเกมครับและอันเดอร์ไปสองเกมสูงต่ำเชลซีสองลูกครึ่งเชลซีก็โอเวอร์มาสองเกมครับและอันเดอร์ไปถึงสามเกม มาดูความพร้อมของเจ้าบ้านบอร์นมัธกันบ้างครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้บอร์นมัธมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงเจ็ดรายแต่ทั้งเจ็ดรายก็เจ็บมานานแล้วครับและก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมในช่วงหลังเท่าไหร่ครับ โดยผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงนะครับผู้รักษาประตูเป็นเนโต้คู่เซนเตอร์ฮาฟยังเป็นตัวหลักอย่างมาร์กอสเซนิซี่จับคู่กับลอยเคลลี่แบ็กซ้ายเกมนี้เป็นมาเทียสวีน่าแบ็กขวาเป็นอดัมสมิธคู่มิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้เป็นจอร์ลอตเวลจับคู่กับเจฟเฟอร์สันเลอมาสามประสานแนวรุกวันนี้เป็นไลอันคริสตี้ฟิลิปบิลลิงอีกคนหนึ่งเป็นควอตาล่าศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นศูนย์หน้าคนเก่งของทีมครับโดมินิกโซลังเก้มาดูทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้เชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงห้ารายผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีลิชเจมเมสันเมาส์มาร์คกูกูเรย่าสามคนนี้ยังไม่หายเจ็บกลับมาเล่นในเกมนี้ได้ครับเป็นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูเป็นเคป้าอาริซาบาเลกาคู่เซนเตอร์ฮาฟวันนี้ใช้เวสลีย์โฟฟาน่าจับคู่กับเตียโกซิลวาแบ็คขวาเกมนี้เป็นกัปตันทีมอย่างเซซ่าแอปปิลิกูเอตาแบ็คซ้ายเป็นเบนจามิลชิกเวลมิดฟิลด์สามคนวันนี้ใช้คอนนอนกาลาเกอร์มาติโอโควาซิชอีกคนหนึ่งเป็นเอนโซเฟอร์นันเดส สามประสานในแนวรุกวันนี้เป็นนิโคไลเมาลิกอยู่ทางซ้ายโนนี่มาดูเอเก้อยู่ทางขวาศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ใช้คายฮาวเวิร์ดก็เปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับเชลซีในเกมนี้โดยเฉพาะในแดนหน้า เกมนี้กลับมาใช้คายฮาวเวิร์ดลงเล่นเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับผลงานทั้งคู่ตอนนี้อยู่กลางตารางก็ไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นทั้งคู่แล้วครับผลงานช่วงหลังของบอร์นมัธทำผลงานได้ดีมากครับห้านัดหลังสุดชนะได้ถึงสี่นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวมาเจอทีมเชลซีครับที่ทำผลงานช่วงหลังได้แย่มากที่สุดในลีกเลยครับห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยและแพ้รวดตั้งห้านัดเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนเชลซีต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งโค้ชเฮียมองว่าบอร์นมัธตอนนี้เล่นด้วยความมั่นใจอย่างมากครับแล้วก็ไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้ด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองบอร์นมัธสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่บอร์นมัธจะเปิดบ้านและเสมอกับเชลซีไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาวิเคราะห์กันที่คู่สุดท้ายครับ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งเรียนราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเป็นต่อหนึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สามลูก มาดูผลงานของลิเวอร์พูลกันครับ ตอนนี้อยู่อันดับห้า มีอยู่ห้าสิบเก้าคะแนน ผลงานการเล่นในบ้านสิบเจ็ดนัด ชนะสิบสอง เสมอสี่ และแพ้ไปหนึ่ง ยิงได้สี่สิบสี่ประตู เสียสิบหกประตู อัตรา win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับเก้า มีอยู่ห้าสิบคะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนสิบเจ็ดนัด ชนะสี่ เสมอเจ็ด แพ้ไปหก ยิงได้ยี่สิบประตู เสียยี่สิบหกประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง head to head ครับ ทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมดสามครั้ง เป็นลิเวอร์พูลชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปหนึ่ง ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นฤดูกาล เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้าน และชนะลิเวอร์พูลมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ผลงานนัดล่าสุดในการเล่นในบ้านลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านครับ และชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาลิเวอร์พูลกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะมาได้ห้านัด เสมอสองนัด และแพ้ไปสามนัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านครับ และชนะทีมเยือนอย่างฟูลแลมไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ผลงานห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลก็ได้ผลงานได้ดีมากเลยครับ ชนะรวดมาทั้งห้านัดเลย มาดูผลงานของเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด เบรนท์ฟอร์ดก็ชนะมาได้สามนัด เสมอสามนัด และแพ้ไปสี่นัด ผลงานนัดล่าสุดที่เบรนท์ฟอร์ดลงเล่นครับ ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบรนท์ฟอร์ดก็เปิดบ้านครับ และชนะทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง และผลงานสามนัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดก็ทำผลงานได้ดีครับ ยังไม่แพ้ใครเลย ชนะมาได้สองนัด และเสมอมาได้อีกหนึ่งนัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาหนึ่งลูก ราคานี้ลิเวอร์พูลกินราคานี้มาหนึ่งเกม เจ้าไปสองเกม และเสียราคานี้ไปสองเกม มาดูฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับ ราคาหนึ่งลูก ราคานี้เบรนท์ฟอร์ดกินราคานี้มาสองเกม เจ้าไปหนึ่งเกม และเสียราคานี้ไปสองเกม สูงต่ำสามลูก ลิเวอร์พูลโอเวอร์มาสามเกม เจ้ามาหนึ่งเกมและ under ไปหนึ่งเกม มาดูสูงต่ำเบรนท์ฟอร์ดสามลูกครับ เบรนท์ฟอร์ดก็โอเวอร์มาหนึ่งเกม เจ้าไปสามเกม และ under ไปหนึ่งเกม มาดูความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้กันครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้มีลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บสองราย ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ คู่เซนเตอร์ฮาฟยังเป็นเฟอร์กินฟันไดจับคู่กับอิบราฮิมโคนาเต้ แบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรบินสัน แบ็กขวาเกมนี้เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน สามมิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้ใช้ฟาบินโย เคอร์ติสโจน อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหนูฮาวิเอเลียต สามประสานในแนวรุกวันนี้เป็นหลุย ดีอาร์ตอยู่ฝั่งซ้ายครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่ฝั่งขวา ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นโคดี้คักโป มาดูทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับ เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้เบรนท์ฟอร์ดไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับเป็นผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดลายา ผู้เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้เป็นอีธานพินน็อกจับคู่กับเบนมี แบ็คขวาเป็นแอรอนฮักกี้ แบ็คซ้ายเป็นลิโก้เฮนรี่ มิดฟิลด์สามคนวันนี้มีแฟรงค์โอเยกะ จอร์จเดซิลวา อีกคนหนึ่งเป็น มัทเทียสแจนเซ่นสามประสานแนวรุกวันนี้มีไบแอนเอมบูโมอยู่ทางขวา เควินชาเด้อยู่ทางซ้าย ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอีวานโทนี่ ก็สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดในเกมนี้ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ ห้า มีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนน เกมนี้ต้องการ สาม คะแนนครับ เพื่อลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ผลงานของลิเวอร์พูลในการเล่นในบ้านค่อนข้างดีมากครับ สิบเจ็ด นัดชนะได้ถึง สิบสอง นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว มาเจอทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนค่อนข้างใช้ได้ครับ สิบเจ็ด นัด ชนะมาได้ สี่ นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หก นัด สถิติที่เจอกันเองก็สูสีกันครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ผลงานช่วงหลังของลิเวอร์พูลฟอร์มดีมากๆครับ ห้า นัดหลังสุดชนะรวดมาทั้ง ห้า นัดเลย มาเจอทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับ ผลงาน สาม นัดหลังก็ทำผลงานได้ดีครับ ยังไม่แพ้ใครเลย เรทราคาคู่นี้ครับ เป็นลิเวอร์พูลต่อ หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าต่อค่อนข้างแพงเกินไปครับ ผลงานช่วงหลังของลิเวอร์พูลถึงจะชนะคู่แข่งได้ แต่ก็ชนะไม่ขาดนะครับ แล้วลิเวอร์พูลในระยะหลังก็มีปัญหาด้านเกมรับเสียประตูแทบทุกนัดเลยครับ มาเจอทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นครับ และมีจังหวะโต้กลับที่อันตราย ถ้าลิเวอร์พูลปล่อยอีวานโทนี่ได้เล่น น่าจะมีโอกาสเสียประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้ครับ เกมนี้โค้ชเฮียมองว่าลิเวอร์พูลชนะยากครับ แต่ถ้าชนะได้ก็ไม่น่าชนะเกินแต้มต่อครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ด สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเสมอทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียได้วิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันไป เพื่อนๆท่านไหนครับที่จะลงทุนกับโค้ชเฮียในวันนี้ ที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดไป ก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับ โค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆกันอีกทีทั้ง ห้า คู่ดีกว่าครับ เริ่มที่คู่แรกแมนซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ดเรทราคาเปิดที่แมนซิตี้เป็นต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนซิตี้ครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ถัดไปสเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซเรทราคาคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านสเปอร์ต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อสเปอร์ครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่ถัดไปวูฟแฮมตันเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าเรทราคาคู่นี้เป็นทีมเยือนวิลล่าต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองวูฟแฮมตันครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ถัดไปบอร์นมัธเปิดบ้านพบกับเชลซีเรทราคาคู่นี้ให้เชลซีทีมเยือนต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองบอลมัดครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ด เรทราคาเปิดที่ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สามลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สวนรองเบรนท์ฟอร์ดครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้งห้าคู่ที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดไป ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียอีกครั้งครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน หรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ